พบกับทำไปสไตล์ฉัน Channel อุ๊ย เมื่อคืนเกิดแผ่นดินไหวเหรอคะ นั่นรอยอะไร ทำไมมันแยกห่างได้ขนาดนั้นล่ะคะ ตายแล้ว ทำยังไงดี วันนี้ทำไปสไตล์ฉันนะคะ จะมาซ่อมรอยแตกของเนื้อไม้ มีวิธีทำยังไง ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ต้องสมานรอยแตกของเนื้อไม้ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ โดยใช้ขี้เลื่อยกับกาว ที โอ เอ ผสมกัน ผสมกันให้ข้นๆเหนียวๆเลยนะคะ นำขี้เลื่อยที่ผสมกาวแล้วนะคะ เอามายัดตามร่องรอยแตก พยายามกดขี้เลื่อยให้อัดเข้าไปเต็มร่องรอยแตกเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในวันนี้ก็คือตัว F-Clamp ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการซ่อมรอยแตกของเราในวันนี้เลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปได้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากหลักร้อยต้นๆ จะให้ดีเราก็ซื้อสักสองตัวนะคะ ยึดหัวและท้ายมันจะได้บีบอัดได้แน่นๆ ทุกคนอยากรู้สาเหตุของรอยแตกของไม้ไหมคะ ปัญหาเกิดจากไม้ที่ยึดโครงข้าวเตียงมันบีออกนะคะ ตรงหัวตะปูมันแตกนะคะ เวลาเรานอนเนี่ยบนเตียงมันก็จะมีน้ำหนักแรงกดทับ ทำให้ตัวไม้ด้านข้างนะมันฉีกออกจากกัน มันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เนื้อไม้มีรอยแตกนะคะ เราก็ต้องซ่อมด้วยการใส่สกรูเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ อัดเข้าไปแน่นๆเลยนะคะ ใส่เข้าไปหลายๆตัว ยึดให้มันแน่นๆ ยิงสกรูยึดตัวแป้นไม้ให้แน่นทั้งด้านซ้ายและด้านขวา สำหรับด้านที่เป็นรอยแตกเราสมานด้วยตัวขี้เลื่อยผสมกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ตัว F-Clamp บีบอัดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลกันนะคะ อ่า หนึ่งคืนผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูซิ รอยแยกที่เราบีบมันไว้โดยใช้ F-Clamp สองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูผลหลังจากที่ถอดตัว F-Clamp กันแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน รอยแตกแยกเนี่ยมันก็สมานเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ถึงแม้จะไม่สวยเหมือนเดิม แต่ประสิทธิภาพการใช้งานและความคงทนเนี่ยมีเพิ่มเติมขึ้นแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการเก็บรายละเอียดแผลรอยแตกเนี่ยนะคะ เนี่ยเราก็ใช้ตัวแว็กซ์ขี้ผึ้งนี่นะคะ ใช้ผ้านุ่มๆนะคะ แตะแว็กซ์ขี้ผึ้งนิดนึง แล้วก็เอามารูปบริเวณรอยแผลนะคะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อไม้ที่มันสมานกันแล้วขัดด้วยขี้ผึ้งเนี่ย ตัวแผลมันก็จะดูกลมกลืนกันมากขึ้นเลยนะคะ ปัญหารอยแตกแยกของเนื้อไม้เราก็แก้ไขได้เรียบร้อยแล้วนะคะ หัวใจสำคัญก็คือจะต้องมีตัว F-Clamp นะคะ เพื่อนๆควรจะมีติดบ้านไว้นะคะ อย่างน้อยสักสองตัวก็ยังดีค่ะ ซ่อมแซมได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ไม่ต้องง้อช่างเลยนะคะงานนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ อยากแบ่งปันก็กดแชร์ แต่หากไม่อยากพลาดกับภารกิจหน้าในทำไปสไตล์ฉัน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันให้เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ